สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ผม NGC TV คนเดิมนะครับผม วันนี้ผมจะมาเอ่อเล่นเกม โอ้ไม่ได้เล่นเกมสิ คือแบบเอ่อยังไงอะเอ่อจะมาวิเอ๊ะเดี๋ยวๆนี่เออบาง map เนี้ยไอ map Marvel เนี่ย map Marvel เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเข้าก่อน นี่ map เนี้ยฮะเนี่ยเอ่อบางคนที่แบบ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมอันนี้นี่นี่วิธีเป็น Godspeed นะครับคุณต้องเข้ากลุ่ม เออเดี๋ยวนี่เดี๋ยวผมเข้าให้ดูว่ามันเป็นยังไง บางคนอาจจะแบบ เออยังไงอะเดี๋ยวผมทำให้ดู เดี๋ยวรอก่อนวันนี้ไม่มีคอม ก็เลยเอามา ก็เลยเอาโทรศัพท์มา cast ก่อน เนาะเอ้ยโฆษณาอีกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้พวกนี้นี่นี่ฮะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย map เอา map แบบเนี้ยนะฮะนี่เดี๋ยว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 มันมันพอ lag นะฮะมันพอ lag อยู่นี่ฮะนี่ <laughs> เพลงมามันเลยเราขอลดเสียงแป๊บนึงนะฮะโอเคฮะอ่ะนี่ map นี่คือ map เอ่อมาเวลนะครับผม ผมเอ่อส่วนมากผมจะชอบเล่นพวก Flash นะฮะ จะเป็นเอ่อ Quicksilver แล้วก็เอ่อ The Flash แล้วก็ Reverse Flash แล้วก็อะไรอ่ะหากมีอะไรรบกวนคุยด้วยนะนี่อันนี้ฮะ ที่บางคนที่มาเล่นแบบนี้คุณมาเหยียบอันเนี้ยมันคุณตายใช่ไหมล่ะฮะ แต่ถ้าคุณเข้ากลุ่มสามารถเหยียบปุ๊บเห็นไหมฮะนี่เข้ากลุ่มแล้วคุณจะสามารถเล่นตัวนี้ได้เนี่ยก็ปีกเล่นอย่างมันมันโอเคแล้วแต่ไอตัวอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ยไอ้อย่าพึ่งสิไหนวิ่งอย่างเร็วแล้วก็อือหือเขาจะฆ่าได้เหรอรู้ไหมรู้ไหมเป็นใครกูเป็น Godspeed นะจ๊ะ Costume ต้องไป เดี๋ยวนะ เอ่อนะมา นี่เดี๋ยวพาไป ดูขั้นตอน เราพาไปดูขั้นตอนนะฮะเอาเอาเอา เอ่อโทรศัพท์ผมมันแท็บเล็ตมันค่อนข้างช้านะฮะผม แท็บเล็ตผมมันค่อนข้างช้าโอเคมาแล้ว เพลงดับนี่รู้เลยอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วรอก่อนนะฮะ มันเป็นผมเลยผมไม่ได้เล่น Roblox Roblox ในคอมนี่ลื่นไปตั้งนานแล้วเลย เดี๋ยว ผม เนี่ยฮะนี่ ว้าย อุ้ยพวกโฆษณาพวกนี้นี่ report ให้หมดดีไหมเนี่ย นี่ฮะคุณต้องเข้ากลุ่มนี้นะฮะผม เดี๋ยวผมจะลองไม่เข้าดูนะฮะเนี่ยลองออกดูก่อนเดี๋ยวผมจะลองออกดูก่อน เออ มันถ้าหากคุณเข้ากลุ่มนี้คุณจะสามารถ เอ่อเป็น Godspeed ได้นะฮะ อ่ะ ผมออกแล้วเดี๋ยวผมจะลองดู ว่ามันจะได้ไหม นี่มาแล้วเดี๋ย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 วรอก่อน ช้า มันก็ต้องโหลดอยู่อย่าใจร้อนเพื่อน มาดูสิพี่ชายจะได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็เรียบร้อยครับ ผมจะกลับไปเข้ากลุ่มเดี๋ยวรอตัวก่อนโอ้โหหน้าเนี่ยเออมาแล้ว โอ้ยแหลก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 ครับผมแหลกครับ เอาละครับผมนี่ฮะ เออเสียงเลยเนี่ยขบแคบขบแคบเนี่ย เอา เงียบ อ่ะนี่ฮะผมมา ออกจากกลุ่มแล้วนะฮะผมดู ถ้าผมเหยียบผมจะตายไหมก็ต้องพิสูจน์ครับผม นี่ นี่ฮะ ตึบนี่ไงฮะ คุณไม่เข้ากลุ่มคุณจะตายเป็นอย่างนี้แหละครับ นี่แหละ อ่าเห็นไหม ผมบอก เดี๋ยวขอ อธิบายค่อนข้าง ผมอธิบายไม่ค่อยเป็น ก็ ขออภัยด้วยนะนี่ อ่า ให้คุณพิมพ์ชื่อแมปเอานะฮะ Marvel and ดี ซี Da Dawn of Hero อะไรสักอย่างเนี่ยอ่านถูกหรือไม่ถูกรู้แต่ที่รู้ๆคือเอ่อถ้าคุณเข้าไปแมปนั้นคุณจะเห็นที่เหยียบเป็นสีเขียวจะเป็นแบบ ที่เหยียบสีเขียวจะเป็นที่เอาไม่ใช่อันนี้ นี่ฮะที่มันจะมีคำว่าไอ้อะไรอะ เกมเกมพาสหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ย คุณจะสามารถเล่นไอ้พวก เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมีไซตามะกับซูมด้วยไง เออ เออรู้จักรู้จักไม่รู้จักก็แล้วแต่นะฮะ มีไซตามะกับซูมด้วยนะฮะเนี่ย เออไอซูมมันใช้ประมาณห้าสิบ Robux นะฮะส่วนไซตามะนี่ห้าร้อย ก็ ดีนะที่ไม่ใช่ ห้าพัน ก็ถือว่ายังดีอยู่ แต่ผมไม่ถ้าเป็นผมผมจะเลือกซูมดีกว่าเพราะมันวิ่งเร็วไง แต่ไซตามะก็มีข้อดีก็มีข้อ ลิ้นพัน ไซตามะมีข้อดีที่หมัดเดียวจอดไงฮะ แล้วก็สามารถบินได้นี่เออเออไม่ใช่ละไม่ใช่ละ นี่ผมจะมาสอนนะฮะในการแบบ วิธีให้ได้ตัว Godspeed นะฮะ อย่างแรกเลยครับคุณ พอเข้ามาสู่ เอ่อเดสก์ท็อปหน้านี้ใช่ไหมฮะเนี่ยให้คุณเลื่อนมา เลื่อนลงมา แล้ว นี่มันจะมีลิงก์อันนี้นะฮะให้คุณกดเข้าไปหรือคลิกเข้าไปนะครับถ้าหากคุณเล่นโทรศัพท์หรือเล่น คอมโน้ตบุ๊กก็ตามเนี่ยฮะนี่ให้คุณกดจอเลยนะครับจอนชาวไร่ครับให้คุณกดจอนชาวไร่นะครับ นี่หลังจากนั้นคุณก็จะคุณก็จะได้เอ่อ Godspeed นะฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเข้า เข้าเกมดูใหม่ นะ เออ ไอที่ตอนแรกไอตอนแรกนะครับผมก็ ผมก็ เกือบงงนะจริงๆนะผมเกือบหัวร้อนนะ คือแบบตอนแรกเนี่ย มันทำยังไงวะ มันทำไงวะทำไมฝรั่งมันเล่นได้วะ พอมา ลองเล่นมั่วๆผมก็ พอมาลองเล่นมั่วๆเนี่ยผมก็อันนั้นอ่ะ ก็กดเข้าลิงก์นี้แล้วกดเข้าจอนชาวไร่นะครับผมก็เล่นผมก็เป็น Godspeed ได้เลยแต่ผมไม่เอานะครับ ผมไม่ผมไม่เอาเสียตังค์นะครับเสียตังค์ผมไม่เอาผมเอาของฟรีแบบ แบบนี้ยิ่งดีกว่านะฮะ เออแล้ว intro คืออะไรเออ เออมันเสียตังค์มันเออ intro เสียตังค์ก็จริงนะแต่ไม่เป็นไรช่างมันเถอะไม่ต้องไปพูดถึงมัน นะฮะนี่ พอคุณเข้ามาแล้วนี่ นี่ฮะนี่ อ๋ออ๋ออ๋อโอเค เอา reverse flash อ๋ออยู่นี่ โอเค มาผมจะลองอีกทีคุณผู้ชม มา นี่ มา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 ลองดูลองดู สาม ถ้าไม่ได้ก็ชิปไก่เลยครับผม ชุบนี่ ได้แล้วครับผม คุณผู้ชมได้แล้วครับผม ผมบอกแล้ว นี่ คุณต้องเข้ากลุ่มนะครับ คุณคุณถึงได้ตัว Godspeed นะฮะ นี่ เดี๋ยว นี่ เข้ามาแล้วคุณจะอยู่ในในหน้าตาอย่างนี้นะฮะ แล้วคุณก็เดินเข้าไปปึ๊บ นี่ หน้าอาจจะไม่หล่อเท่าไหร่แต่ ก็ถือว่าเท่ดีนะครับผม รันสิครับ อือหือ ใช้ได้นะครับผม ไม่ ไม่น่าเชื่อ อ๋อแหลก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  มากเลย ไปก็ ว้าว Black Panther Black Panther เออ เรียกผิด แม่ ไปครับผม เดี๋ยวขอปรับความเร็วก่อน โอ้โห แสง แสงประกาย ปุ้งปลิง ปุ้งปลิง นี่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจทำคลิปต่อๆไปหรือทำ channel ต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับผม โอ้มันดีเว้ย เฮ้ย มัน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  แม่ คิดจะไล่เหรอคิดจะไล่เหรอ มาดิ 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 มาดิ